สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะนะครับช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับเมื่อดีบ่าวโทนอยู่บ้านบ่อร้างนะครับตำบลตูมใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับเมื่อนี้มีโอกาสแวะมาเปิดฟาร์มชมแม่พันธุ์ควายงามนะครับพี่น้องครับสายพัฒนานะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตมาทักทายกับเจ้าของฟาร์มนะครับพี่กันสวัสดีครับ
ครับผม
ครับพี่กันแนะนำตัวพี่น้องเป็นทางการนะครับ
ผมก็ตามในจริงก็เป็นก็บ่แม่นนายฮ้อยดอกก็เลี้ยงควายธรรมดาบ้านเฮานี่แหละครับแต่ว่าก็เลี้ยงมาโดนก็มีควายลักษณะแม่พันธุ์ที่ดีไว้ในมือนี่แหละครับก็คันผู้ใดสนใจผู้ใดสนใจอยากได้ไปอนุรักษ์หรือไปเผยแพร่ก็มาติดต่อได้
ครับผมที่เบอร์ได้ครับผมพี่กันครับ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
สองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด
ห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ดนะครับพี่กัน
ครับอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามครับ
สามสี่
สามสี่
หกสองแปดหนึ่งสอง
หกสองแปดหนึ่งสองนะครับ
ครับผม
ครับผมพี่กันครับเอ่อก่อนมาชมแม่พันธุ์ควายงามเฮาเนาะสายพัฒนานะครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามประวัติของพี่กันครับอ่าพี่กันเลี้ยงควายมานานนะครับมาดนยังครับพี่ครับ
ก็ประมาณสามสี่สิบปีได้แล้วครับ
สี่สิบปีโอ้
ครับ
แสดงว่าดนขนาดเลย
เลี้ยงมาแต่น้อยๆพุ่นละตั้งแต่ออกเรียนใหม่ๆ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้สมาชิกของเฮามีจักตัวครับตอนนี้ครับควายเฮาครับ
ตอนนี้มีอยู่สามตัว
สามตัวก็คือตัวนี้แม่แรกเนาะ
ครับ
ตัวนี้แม่นี่เป็นซื้อหยังครับ
ซื้อน้ำทิพย์
แม่น้องน้ำทิพย์นะครับเนาะน้องน้ำทิพย์ครับผมเล่ากอเพิ่มเป็นไงครับ
เราก็มันก็เป็นควายบ้านเฮานี่แหละครับควายเกิดอยู่หนองหมักแซว
ครับ
แม่บ้านๆไปพ่อที่แรกครับไปเห็นก็มักมักเขาก็ว่าเขาก็บ่ขายให้ที่แรกไปขอปันลูกเขามาเลี้ยงก็ปันได้แม่มาตัวหนึ่งแหละครับก็เอามาเพาะพันธุ์ไว้ตัวนี้ก็เลยเห็นว่ามันลักษณะของมันดีก็เลยว่าสมหลอดไว้ใส่บิ๊กอุทัยไว้ครับ
ครับผม
ออกมาก็แต่พอเบิ่งอยู่ครับ
อ๋อตอนนี้
เป็นขวัญเป็นขวัญดี
ครับตอนนี้สถานะท้องก็คือผสมกับ
เบิ่มพันล้าน
บ่มพันล้านไว้
ครับผม มันเนี่ยเก้าเดือนแล้วครับ
ครับแล้วเราตอนนี้อายุเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่ครับ
สองสองปีครับสิบเดือนครับ
สองปีกับ
วันที่ยี่สิบสี่กันยายนเต็มสามปี
สองปีกับสิบเดือน
แม่น ตอนนี้ก็เป็นสิงหากันยากับสิบเอ็ดเดือนครับ
อ่า ครับผม ส่วนสูงครับ
ส้นสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวก ครับผมลักษณะเด่นความงามเพิ่นครับพี่กันครับบอกพี่น้องนะครับว่าตัวนี้เด่นจังไดงามจังไดครับ
ความเด่นก็ลักษณะของขวัญดีครับคือว่ามันเป็นขวัญถัดมาลาขวัญถุงเงินคือเขาลักษณะของหายาก
ครับ คนทัด ทัด ทัดมาล่าก็คืออยู่
กกหูครับเป็นขวัญหมานครับ
กกหูครับพี่น้องครับเบิ่งไกลๆครับผม
ดอกไม้เน็บหู
ครับ
ขวัญถุงเงินเนี่ยก็เป็นขวัญคำขวัญคุณครับถ้าเผาภาษาผู้เฒ่าก็ว่า เป็นขวัญเหล่าแตกขวัญหมานขวัญสุขขวัญลาภแล้วก็ขวัญเปิดสินอยู่ไทยครับเป็นขวัญดี
ครับผม
ลักษณะของพิเศษความแตกต่างก็ แตกต่างก็คือความแตกต่างเพิ่นออกมาจากพันธุกรรมเดิม มันออกมาจากเป็นหนีจากพันธุกรรมเดิมก็แข้งขาใหญ่หนังหนาแล้วก็เป็นลำคิงดี
ครับผม
ดีกว่าพันธุกรรมเดิม คือควายลักษณะคล้ายๆเป็นควายที่ สมพัฒนาควายเรานี่พัฒนาก้าวกระโดด
ครับ
ขึ้นหนีจากกอเดิมไปอยู่สองสามเท่าครับ หนีจากพันธุกรรมเดิม ถือว่าเป็นควายที่พัฒนาได้ เร็วเร็วกว่ากออื่นที่เห็นมา
แต่ว่า ถ่ายงามครับแข้งขาใหญ่ครับโครงสร้าง แต่ว่าลำคิงเป็นใหญ่นะครับเนาะพี่กันเนาะ
ครับผม
ครับผมตอนนี้ก็
พอควายผมก็เลี้ยงแบบธรรมชาติไม่มีหัวอาหารยัง
โอ้บ่มีหัวอาหารเลย
บ่ครับ
โอ้แสดงว่าเลี้ยงควายได้ดูแลดีขนาดเลยนะครับ
อาศัยหญ้าอย่างเดียว
คนทนสมบูรณ์
การกินก็ว่ารับประกันเลยกินได้ทุกอย่าง
ครับ
บ่เรียกหญ้าพร้อมนิสัยดี
นะครับคือเราก่อเราก่อเพิ่นเอาพ่อบิ๊กอุทัย
ครับผม
ตัวแม่ก็เป็นพันธุ์
เป็นพันธุ์ควายอีสานบ้านเฮาครับ
ควายอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับนี่ครับถือว่าเราก่อดีชัดเจนนะครับเราก่อเพิ่น
ครับ
นะครับ ครับมีขวัญดี นะครับเดี๋ยว อยากมาสอบถามกับพี่ตักนะครับเซียนควายครับตักครับเดี๋ยวให้พี่กันมา
ตัวนี้ก็เกือบเหมือนกันครับตกตกตกเกือบตกสวงกันแม่น
เจ้าต้นกลางสวงนะครับ
ครับผมพี่ตักมักยังไงครับตัวนี้ครับบอกพี่น้องกันนะครับ
เอ่อควายตัวนี้ผมมักโครงสร้างกระดูกเพิ่นครับ กระดูกเพิ่นใหญ่ดีควายแม่กระกระบาลหัว หนาครับโค่นเขาใหญ่ โค่นควายแม่ลักษณะคล้ายๆกับควายผู้ ลำตัวเพิ่นไหล่เพิ่นก็กว้าง ครับ ข้อนี่สันมาแล้วครับคือยังควายผู้ คือเนื้อตัวนี้ได้ครับควายตัวนี้ คือส่วนที่เด่นเพิ่นนั่นแหละครับคือกับด่านเขาตัวแม่เพิ่น กระโหลกเขาไหล่กว้างครับ เอิกบักพร้าวเพิ่นเด่น ครับนี่ นี่เขาเอิ้นขวัญเราแตกครับตกสวงครับซื้อกลางสวงพอดีเลยพี่ตรงนี้กลางสวงนี่หายากเลยครับกลางสวงเขาเอิ้นขวัญเราแตก
เราแต่ซื้อซื้อหมองสวงตกสวงเลย
ตรงนี้ขวัญเปิดสินอยู่ทั้ง นี่ครับ ขวัญเปิดสินครับอยู่ข้างจิมเพิ่นนี่ครับผม ครับขวัญโศกขวัญหมานเพิ่น แต่ตัวนี้มีจิ๋มจิ๋มสองความพี่กำลังขึ้นแล้วครับนี่ครับขนาดกล้วยกล้วยตัวน้อยกำลังสิขึ้นครับ
ลักษณะแบบนี้จิ้มสองเนี่ยคือคือลักษณะดีไหมครับ
แม่นครับ คือลักษณะการที่ส่งลูกมันสิส่งลูกได้งามครับ
โอ้ดีงาม
ครับส่งลูกงามส่งลูกดีเพิ่นว่า ครับผม คือโบราณสูตรเก่าเพิ่นห้อยเพิ่นบ่แม่นดอกห้อยเก่าโบราณเพิ่นก็เฮ็ดมาทำนายมา มันก็เป็นของเพิ่นอีหลีควายลักษณะจังซี่ก็คือเห็นแล้วหลายชัดตัดตัว คือยังควายตัวอยู่คอกคือกันครับผมบ่ค่อยมีดอกน้อย คันผู้ใดมีก็บ่ค่อยอยากปล่อย
ครับ
<laughs> ควายลักษณะจังซี่ครับ
แล้วท้ายลำหางเป็นยังไงครับพี่ตาครับ
ก็ลำหางเพิ่นก็ยาวดีครับได้สัดได้ส่วนดีครับครับ โค่นหางก็ได้อยู่ หางก็เป็นพวก พี่แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้สาให้เพิ่นเนาะคันสามันสิดกกว่านี้ครับหางเพิ่นมันสิยาวเพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆ
ที่สำคัญคือเพิ่
ครับ
ถูกซ้ำ
นเลี้ยงแบบธรรมชาติกินหญ้าธรรมชาติเลยบ่มีหัวอาหารเลย
แม่นครับ แม่นครับแม่นครับ
ครับ
กระดูกกระดูกไม้อยู่แล้วครับสมบิ๊กอุทัยอยู่หรอก
ครับผม
ครับเล็บดีครับ
ท้องเบิ่มนี่จักเดือนแล้วกันนะครับพี่
เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนแสดงว่าอีกบ่กี่เดือนตัวเนี่ยสองสามเดือนเนี่ย
แต่สิบเดือนเป็นสิงหาแต่สิบเดือนเป็นกันยาครับ
โอ้ครับผม
มีเรียบร้อยใบพร้อม
มีใบมีหลอดครบเรียบร้อย
เดือน
ครับ
เดือนสองเดือนนี่แหละครับได้กินน่อง
ว่าแม่เพิ่นแม่เพิ่นสิบเอ็ดเดือนกับสิบเจ็ดมื้อที่ยังออก
เพราะว่าหอยเพิ่นก็เริ่มย่อนแล้วครับ
ครับ
หอยเพิ่นเริ่มย่อนแล้ว
สายอีสานแม่เป็นสายอีสานนะครับ อีสานร้อยบวกเราอุทัยแล้วก็คือพอเป็นบิ๊กอุทัยนะครับ แต่ว่าตอนนี้สถานะทองทองเก้าเดือนกับเบิ่มพันล้าน นะครับได้ประมาณเก้าเดือนแล้วนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับพี่กันครับเพื่อพี่น้องเขาสนใจ อยากจะแบ่งปันไปพัฒนาครับ พี่กันเปิดแบ่งให้พี่น้องเขาไปพัฒนาบ่ครับเปิดบ่ครับตัวนี้ครับ
เปิดครับ ก็เปิดไปแปดสิบห้าครับ
อ๋อเปิดไว้แปดสิบห้า
ครับถ้าสนใจก็มาอยากให้มาส้มตัวจริงแหละครับ
ครับผม คือบอกง่ายคือ แปดแสนกับห้าหมื่น
ครับผม
นะครับเนาะ ครับตัวนี้ครับพี่น้องครับงามครับเราก็ชัดเจนเลย นะครับ เอาทองหนาลึกนะครับ ตาแต้มแก้มจำชัดเจนเลยนะครับ อกมะพร้าวใหญ่นะครับก็คือเทียมชั้นเป็นหูเป็นเชื่องครับพี่น้อง เมื่อกี้เนี่ยพี่น้องเข้าไปอยู่ไกลๆเพิ่นจับบ่ายเพิ่นลูบเพิ่น หยาเก่งครับ ปากใหญ่ ปากใหญ่หัวกระบาลกระโหลกใหญ่ครับเขาก็กำลังออกงามเลยครับพี่น้องครับ เนาะ การราคานี่ก็คือให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาหรือว่าเกษตรกรมาเบิ่งมาชมตัวจริงเด้อครับพี่น้องครับ ราคานี่พี่กันบอกว่าสามารถต่อรองกันได้เนาะ
ได้
ครับเพื่อจะ แบ่งปันให้พี่น้องเกษตรกรเฮาไปพัฒนาไปต่อยอดได้ นะครับ มักก็ค่อยมาว่ากันอยู่ขอกอยู่ฟาร์มเฮานะครับพี่น้องครับ ที่สำคัญคือเพิ่นทองเบิ่มพันล้าน นะครับรอรุ่นครับพี่น้องครับออกเร็วๆนี่เลย
ชัดเจนแล้วน้ำไฟแล้ว
นะครับก็คือไปได้อีกไกลครับตัวนี้ควายแม่นี่ครับพี่น้องครับ สาวท้องแรกเลยครับผมแข้งขาใหญ่ครับ ลำโตงามครับ มวลลำโตดีครับ ครับเน้นมาเบิ่งตัวจริงอยู่ของเจ้าฟาร์มเมาครับอ่าพี่กันขอเบอร์โทรพี่กันอีกนะครับอีกรอบนึงนะครับเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
สองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด
ห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ดนะครับเนาะเจอพี่น้องเขาสนใจก็โทรมา
ครับอีกเบอร์หนึ่ง
สอบถาม
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สามสามสี่
สามสามสี่
หกสองแปดหนึ่งสอง
หกสองแปดหนึ่งสองครับผมพี่น้องมาบ่ถือไปบ่ถือก็โทรมาสอบถามเส้นทางก่อน นะครับ อยู่เขต อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับอยู่รอยต่อระหว่าง อุดร นะครับ ห่างจากอุดรบ่ไกลประมาณ
หกสิบห้ากิโล
หกสิบห้ากิโลเขตต่อกันครับพี่น้องครับ ครับผมหลังจากที่ชมแม่พันธุ์ควายงามเฮาตัวแรกแม่แรกแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโทนจะพาไปชมแม่คอแม่หลักเขาอีกตัวนึงนะครับตัวนี้กับบ่ธรรมดาคือกันนะครับ ตัวนี้เราก็เพิ่น ลองเบิ่งว่าสิเป็นจังใดนะครับความงามขนาดใดนะครับพี่น้องเดี๋ยวตามมาชมครับ ครับผมพี่น้องหลังจากที่ชม แม่พันธุ์ควายงามเฮาตัวแรกแล้วครับมาเบิ่งแม่คอแม่หลักอีกตัวนึงนะครับอยู่ฟาร์มของพี่กัน นะครับพี่กันครับแม่ได้ไปซื้อยังครับ
แม่ปางเงินครับ
แม่ปานเงินครับผมเราก่อเพิ่นครับ
เราก็ควายบ้านเฮาเนี่ยนะครับควายเกิดอยู่กุดข่าครับ
ครับ
อำเภอทุ่งฝน
ของฝนอุดรเฮาเนาะ
ครับ
ครับผมอายุครับ
อายุเนี่ยประมาณก็สิหกปีนี่แหละครับควายเพราะว่าแขวแปดเพิ่งเพียงครับ
โอ
แขว้แปดเพิ่งเต็ม
ครับผม หกปีส่วนสูงครับ
ส้นสูงประมาณร้อยร้อยสี่สิบหกนี่แหละครับ
ประมาณร้อยสี่สิบหกครับผม แล้วก็เป็นควายอีสานเฮาครับแต่ว่า เนื้อคิงลำโตนี่ก็คือบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ หนาใหญ่ครับหนาลึกครับ ตัวนี้ลูกชายเพิ่นบ่ครับตัวนี้ครับ
แม่น ลูกผู้พญา
โอ้ลูกชายเป็นพ่อเพิ่นเป็นผู้พญา อายุแล้วไปได้แล้วครับตัวนี้ครับ
หกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
โอ้หกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนครับผม ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาเบิ่งความงาม ของเพิ่นเนาะ ครับแม่ปานเงินครับผม ครับพี่กันตัวนี้ความงามเพิ่นบอกพี่น้องนะครับงามอย่างไรครับ
ก็เป็นลักษณะเป็นความงามธรรมดาเนี่ยครับก็ถือว่าแต่ว่ามีความพิเศษคือว่าเป็นอ่างใหญ่
ครับ
ก็บ่ได้ถือว่าเป็น ลักษณะพิเศษเท่าไหร่แต่ว่าอาศัยแต่ว่าเป็นควายลักษณะอ่างใหญ่อ่างเสมอคือว่าลำโตกับท้ายมานำกันครับเขาข้อดีเป็นเขาขั้นซ่อนกว้าง
ครับผม
เขาที่ออกเสมอถือบ่บิดบ่เบี้ยวลักษณะหัวก็เต็มดีพร้อม
เขางาม
ถือว่าเป็นลักษณะหายากตัวหนึ่ง
ครับผม
เพราะว่าควายเขามันได้สัดส่วนครับ
เป็นควายเราเก่าเขางามครับพี่น้องเป็นเขาโบราณครับคือว่าหาชมได้ยากแล้วนะครับอยู่บ้านเฮานี่ครับ
เป็นเราโบราณ
สายอีสานเฮาครับ หนาเลิกครับลำตัวเพิ่นหางลำหางยาวต้นหางยาวครับ ต้นหางใหญ่ครับพี่น้องลำหางยาว ครับควายอีสานลอย ครับ นะครับผมพี่น้องครับเบิ่งเขาเพิ่นครับ พี่ตาครับประเชิญนะครับ บอกความงานนะพี่น้องเฮาฟังนะครับว่า มักจังไดงามจังไดครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ผมมักถ่ายเพิ่นครับถ่ายเพิ่นกลุ่มบักนาวตัด สองหน้าเขาครับผมเป็นคนที่มักควายเขาเล่ว่าง่ายเลยผมมักควายเขาตากเกินอีสานบ้านเฮาเอิ้นควายเขาตาก
ครับผม ให้เขาตาก
มันเบิ่งบ่เบื่อมันคือยังควายมันใหญ่คันควายเขาหน้าเขากว้างมันสิคือยังควายใหญ่ มันสิทรงหน้าตามันสิภูมิฐานของมันครับเขาควายเขาควายนี่เป็นเป็นส่วนสำคัญครับเฮ็ดให้ควายงามบ่งามนี่อยู่นำเขาครับส่วนหลักๆเลยครับ
ครับ
คันเขาเพิ่นทางดีตากดีนี่งามเบิ่งจังได๋ก็บ่เบื่อแต่เบิ่งเลี้ยวไปไกลๆคือยังมันตัวใหญ่โลดเขามันกว้าง ครับ
ครับผม
แต่เลี้ยงแล้วก็เอาแม่เพิ่นก็ ดีพร้อมตัวนี้ควาย เราอีสานนี่ตัวใหญ่ขนาดนี้นี่โอ้ถือว่าเพิ่นหาได้ดีเติบอยู่ควายลึกครับควายเบิ่งขนาดลึกครับเบิ่งเอิกบักพร้าวเพิ่นครับแม่นครับตัวนี้ได้ลึกลำตัวก็ยาวครับ
ขนาดเล็กเนาะ ครับ เลิก เลิกไงไรกว้างลำตัวยาว
ครับอ่างทองหนูแม่นครับ
ทางท้องหนู
ลำตัวยาวครับผม
ครับ
อ่างหนูทองขาวเลยครับ
ครับ
ทองหนูทองขาว เบิ่งลูกเพิ่นงานลูกเพิ่นนะครับชัดเจนส่งลูกได้งามครับผม
ผลงานบ่ธรรมดา เป็นลูกชาย
เป็นลูกชายผู้พญา
ครับผู้พญาครับพี่น้องครับ
มาดีอยู่ครับพันธุกรรมเพิ่นโอเคอยู่ถือว่าอีสานลอยเฮากับบ่ได้น้อยหน้าทางใดครับเบิ่งโลดกล้วยอีสานลอย
ครับผม
ครับ ส่งลูกได้งามส่งลูกได้งามยอมรับครับผม
เสมอเนาะหามเพิ่นครับพี่น้องครับโอ้ไทยก็
ครับ
ถือว่าหนาครับ
หนาหนาหนา
ไทยหนา
นี่แหละแม่เพิ่นเนี่ยในท้ายของเน่าตัดแล้วพี่พี่
ไทยไงกับมังนาวตัด
กลมเล็กเลยครับแม่นครับขนาดกล้วยบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารนี่นี่มีแต่หญ้า
ธรรมชาติจังเดียวป่ะครับหน้าครับ
ครับ
แม่น
เช่นกันครับ หนาอย่างเดียวเลยเพราะว่าช่วง
ครับ
เพราะเฮาก็คิดว่าสิอยู่นำเฮาโดนจังซี่นะครับ
นี้ก็ หนาฝนหนาว ครับ
ก็บ่เน้นแบบว่าเฮาก็บ่ได้ไปเน้นใส่หัวอาหารดอกเฮาเน้นเอาหญ้า
อืม
ครับ
ซะก่อน
นี่เจอพี่น้องเฮาอั่นสนใจก็ เฮาได้เปิดแบงค์นะครับตอนนี้ครับ
ก็มาคุยกันครับ
มาคุยกันเนาะ
ครับมาคุยกัน
ครับผม
ก็ธรรมดาก็ถือว่าเฮาเลี้ยงไว้เฮาก็เลี้ยงไว้อันเที่ยก็ซื้อก็ขายเนาะถ้าได้ราคามากันถ้าเว้าถือกันก็บ่ยาก
ว่าคือ ครับผม ครับ ว่าง่ายๆแต่ว่าในใจเฮานี่ก็อยากเอาไว้เป็นแม่ค้อแม่รักเฮาเนาะ
ครับ
แม่ค้อแม่รักแม่บอกครับผม นะครับเลี้ยงไว้
ของซื้อของขายกันเฮาว่าบ่ขายซะเองก็บ่แม่น
<laughs> ครับผม
อืม
มักก็คอยมาเบิ่งมาชมอยู่พี่ละอยู่ขอกอยู่ฟาร์มเฮาครับพี่น้องครับ
มาก็มาส้มกัน ผมเปิดกว้างเสมอแหละครับ
ครับผม
บ่เลยนั่นบ่
งามครับพี่น้องครับ ถ่ายสวยหนาครับ
ว่า ของงามก็เคยคนก็เคยได้มาอยู่ครับ
ครับผม เอามาเท่านี้หลังจากที่ ชม แม่คอแม่หลักเขาสองตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปแล้วกันนะเดี๋ยวฝากถึงเกษตรกรท่านนะครับพี่กันครับ ฝากถึงฟาร์มมาพร้อมนะครับ ฝากพี่น้องเขานะครับปฏิการเลี้ยงควายในเลี้ยงยากบ่ดีบ่ เลี้ยงได้ครับ
ควายก็บ่เลี้ยงยากหรอกครับถ้าเข้าใจเลี้ยง
การเลี้ยง
ก็ถือว่า บางคนบอกว่ายากน้ำน้ำก็บ่ได้ถึงว่าก็ยากน้ำน้ำครับควายลักษณะคอให้แต่ว่ามีหญ้ากินเขาห่มไว้ก็พอกับน้ำก็บ่ได้เน้นว่าน้ำอะไรดอกคือของผมนี่ก็บ่ค่อยได้นอนน้ำนะครับหดเอา
ครับ
สายยางหดแบบถ้ามันหดเอามันก็อยู่ได้ขอให้มันได้อยู่ในห่มก็พอ ไม่ได้ถือว่ายากนักหนาหรอกครับ
ครับ เลี้ยงบ่ยากเนาะขอให้
ครับเลี้ยงบ่ยาก
ดูแลจัดการขอให้มีหญ้ามีฮ่มมีน้ำครับพี่น้องครับ
เออ เอาไว้เน้นนอนบันไดก็ได้ว่าแต่ขอให้มีน้ำเนี่ยหดได้หยังมันก็เอาละ
ครับ ครับผม โอเคครับพี่น้องครับสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมได้ครับ ติดต่อพี่กันได้เลยตามพิกัดตามเบอร์โทรที่แจ้งใต้คลิปครับพี่น้องครับ ครับขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ครับที่รับชมช่องบ่าวโทนนะครับอีสานบ้านนาพาเลาะนะครับที่ให้กำลังใจบ่าวโทน มาตลอดนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับบ่ว่าจะเป็น พี่น้องอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนและอยู่บ้านเฮานะครับ แล้วก็สุดท้ายขอบคุณพี่กันหลายๆครับขอบคุณครับผม
ครับ
ที่โอกาสไปเยี่ยมชมแม่พันธุ์ควายงามเฮานะครับ ให้พี่น้องรับชมแบบไปพัฒนาไปต่อยอดได้นะครับ สนใจก็แวะมาเบิ่งครับ ครับผมพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ